เดี๋ยวเสื้อกันดีกว่า ในน้องพี่จะได้เจอกันทางน้องพี่ หนูจะได้เจอทาวินแล้ว
แต่งตัวเป็นอะไรคะ
ในที่สุดเราก็จะได้เจอทาวินแล้ว
โอ้โหติดจรวดไปเลยเหรอคะ
ในที่สุดเราก็จะได้มาเจอจะ ทาวินและ
กาบินคือใคร
ทาวิน เด็กขับรถเองได้ไหมอ่ะ เด็กขับรถเองได้ไหมอ่ะ
อ๋อขับรถได้เฉยเลย
เด็กขับรถเก่ง
ทำไมขับรถได้ล่ะเด็ก
เอาเด็ก
ชน
เอาไม่มีผู้ใหญ่ไงเด็กไม่มีผู้ใหญ่ไง โตไป อ้าว ไม่ได้ไม่ชนใครเลย
ไม่มีคนจะชนคน
ไม่ชนหรอก นี่ไงพี่หนูอยู่ตรงนี้ พี่ หนูจะพาไปทะเล หนูจะพาไปทะเลอยู่ก่อน หนูจะพาไปทะเลนะหนูมาส่งพี่หนู
โอ้พาขับรถไปทะเลด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา โอ้มีเลี้ยวพวงมาลัยด้วย โอ้ขับรถทำไมขับรถเอียงไปเอียงมาอ้าวตกทะเล
อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน เราไปซื้อรถใหม่ ไปยืมรถยืมรถพี่สาว
ไม่ถึงทะเลแล้วเนี่ย
ที่แล้ว
ถึงยัง
ไปเล่นน้ำทะเลดีกว่าพี่ ทำไมวิ่งช้าจังอุ้มดีกว่าวิ่งช้า
โอ้โหยิงยาอุ้มเลยเหรอ รู้ได้ไงว่าอุ้ม
ดำน้ำเป็นหรือเปล่าเนี่ย ฮะลองดำน้ำ ลองดำน้ำดิ โอ๊ยจมน้ำได้นะ
อืมให้เปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำ
ขนาดนี่ไงฉันดำน้ำเก่งไม่เหมือนเธอหรอกฉันดำน้ำเก่งมากกว่า
อ๋อ เอาพี่ไม่เห็นว่ายน้ำเลย
เอาก็พี่หนูยังเป็นเด็กอยู่เลย เอา เล่นน้ำไม่เป็นแล้วไงอุ้มดีกว่าเอ้ย ให้อุ้มตลอดชีวิตเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ดูดิขนาดยังใส่ชุดว่ายน้ำยังไม่ใส่ชุด เลยไปเปลี่ยนสีรถดีกว่าไปเปลี่ยนสีรถให้พี่สาวคนนี้ดีกว่าจะได้สวยๆทะลุออกไปเลยทะลุไม่ใช่ทะละ ทะลุ
โอ้ชน
ไม่เป็นไรเด็กขับรถเก่ง
โอ้ยรถตกคว่ำ
ไม่เป็นไรเด็กขับรถเก่งเด็กไม่ชนนู่นนั่นนี่
อันนี้ไปไหนคะเนี่ยไปล้างรถล้างรถก่อน
ไม่ใช่ไปย้อมสีรถ
แล้วต้องสีรถ เปลี่ยนสีรถ
มาเอาสีเหลืองดีกว่า พ่อค่ะ เราจะไปพาน้องไปเที่ยว
โอ้ปีนกำแพงอีกละ
ใช่ นี่แจ็คเก็ตไม่ใช่ช่างชูหนูต้องชื่อเป็นช่างชูดีกว่านี่ชื่อชู Ava จะพาไปเที่ยวสวนสนุกนะ ไปเที่ยวอะไรบ้างด้วย
อ้าวแล้วคว่ำแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ
ต้องไปหลังก่อน
ถอยหลังไม่ได้ค่ะ ชุดแค่พี่ มันไม่จับมือกันเราจะไปย้อมสีรถ
อะไรอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรรถเยอะจัง ของอะไร
เดี๋ยวของ
โอ้โห
ของลูก
เงี้ยวเอานี่นะขับรถไม่ค่อยเก่ง ขับรถไม่ค่อยเก่งเอาของเด็กมา ขนาดยังว่ายน้ำไม่เป็นซะด้วยโอ้ยอย่างนี้ต้องไม่เสียรถแล้วล่ะ เอาพ่อ เขา เป็นเด็กอนุบาลหรือเปล่าเดี๋ยวไปให้อยู่อสองเดี๋ยวนะเป็นเด็กอนุบาลก็ไปอยู่อนุบาลไป
โอ้โห
โอ้เธอ
ถ้าหนูอะ
หนูเป็นพี่อสองแล้วคนนี้ยังไม่เป็นพี่อสอง ว่ายน้ำขยะก็ไม่เป็นเลย สวัสดีค่ะผอ. ลูกชายพี่ฉัน ดื้อมากเลยค่ะไม่ยอมว่ายน้ำเลยค่ะผอ.จะไปไหน
คุยหัวออกก่อน
โอ้ยผอ.คนนี้เขาดื้อมากเลยค่ะคนนี้เขาว่ายน้ำก็ไม่เป็นด้วยค่ะ หนูไปฝึกว่ายน้ำก่อนนะพี่ เราอยู่ตรงนี้ไม่ห้ามเดินมา ห้ามเดินมาค่ะสองคนนั่นน่ะ
ถ้าบอดเขารอสิสเตย์
อ่ะรอก่อนนะ
รู้ด้วยว่าพีท รู้ด้วย
รู้ค่ะเขาเล่นกันบ่อยแล้ว
โอ้โห
คำภาษาอังกฤษอ่ะ
ทุกคน
อืมธรรมดา
ไปกันเถอะ หนุ่ม
แต่เขาอ่านไม่ได้แต่เขารู้คำแต่ว่าเขาอ่านไม่ได้ว่า
อืม
แปลว่าอะไร
นี่ห้องของรองอาจารย์ใหญ่อะ นี่ก็ไม่ใช่ห้องของอาจารย์ใหญ่เหมือนกัน อ้อมา ชื่อฮ่าฮ่าเป็นเด็กยืนหลังคาด้วย เชี่ยว พ่อเราไปฝึกวิ่งนะ
โอเค
วันนี้ไม่มีใครวิ่งเลย
นั่นสนามเบสบอลนี่
นี่ไม่ใช่สนามวิ่งนะนั่นสนามวิ่ง
ในสนามวิ่ง วิ่งออกกำลังกายกัน
ทำไมคนเราเขาไม่วิ่งอ่ะ
นั่นมีคนนี้ก็วิ่งออกกำลังกายด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
ทำไมคนนี้เขาไม่วิ่งอ่ะ
ชวนเขาไปวิ่งสิ
พี่ขาวิ่งกับหนูได้ไหมคะ หนูอ่อนน้องเซนนะคะพี่บ๊ายบายแล้วก็เจอกันนะคะวันแรกอ่ะ บ๊ายบาย แกตามหนูมานะคะ พี่หนูเอ๋ย พี่หนูเอ๋ย พี่หนูเอ้ย ขนาดยังดำน้ำไม่ค่อยเก่งอีก โอ้ย รถเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงรถเราเอ้าโธ่เอ้ย นันบอกว่าจะมานี่พอ มานั่งด้วยกันเถอะพอ พออีมานั่งด้วยกันเถอะพอพออีอ่ะ ไปด้วยโอ้ย
มาทะลุเลย
ดื้อเกินไปไหม
นี่เกาะหลังคา
เจ้าชูดื้อ เจ้าชูดื้อเดี๋ยวเขาดื้อแล้วก็ปล่อยเลยเจ้าชูเนี่ย พ่อหนูขับรถเก่งอ่ะ
สายไปสายมาเป็นงูเลย
ก็หนูขับรถเก่งอ่ะ
ขับรถเก่ง
อ้า ทำไมรถนี้
เตรียมตัวไปอาบน้ำได้แล้ว
อ่ะพ่อคะหนูออกไปหรือว่า ได้ไหมคะ